สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ก่อนครับมาถ่ายปาล์ม ยกบลอดครับ ใส่หลายพอดท่าน โชว์โชว์ ใส่กะ6 ล้อยกบ่ขึ้นครับ ลองทายออก ประมาณมันหลายพด ยันความเสียหายมันนั่นครับ ยันไฮดรอลิกแตก
เอาเสียบไล่ออกให้เราเนี่ย อ๋อถอยไปได้อยู่ พอแล้วทั้งท้ายไม่ต้องเสียบดอกเอาแต่ทั้งหน้าออกแล้วก็ยก พอพอพอ พอแล้วจะแดงท้ายไม่ต้องเสียบ
พอแล้วอย่าโชว์อะไร ครับ ถ่ายตู้
เพราะว่ามันบ้าย่อแต่ปักมันดับบ้าย่อเกินไป
ผู้ใดล่ะ
ปักมันดับอ่ะ
บ่ได้คนดับนั่นนี่
บอกฟังทุ่มเทก็ได้ เทอย่างเดียว
ลงจากตันนั่นก็ขึ้นดอก ขึ้นอะไร เขาจะตัดไปพญาแดง
บ่
เขาก็5:25เนาะ
ข้างนี้ก็แม่นบ่ แม่นบ่
ผมก็บ่รู้กันครับว่าบ่แม่นน่ะ
นั่นไปนู้นตัวถนนบ่ไปฮอดอันตัวเส้นเขียวนู่นบ่ เส้นเขียวนั่น ของ
จากตันได้พญาแดงนี่
ทำเป็น34เนาะ ก็ปรับมันไล่มันหนัก
ลายนี่ดิ
เอ็ดแบบกระหูต้นบ่
ครับ
หนักมันหนักกันมือตึงตึงอยู่ ฝาแบบ
น่าจะใส่ตะขอสิที่เป็นตะดีดนะ
เล็กมันบ่ถนัดว่ะ
งาน ตะขอนี่ยาวโพด เกียร์อะไรเป่าตัว
ที่เขานั่นดับมันสั่นกว่านี้ที่มันสูงกว่านี้ก็ น้ำเงาปานนี้ก็ทุกที่
สูงมันก็ ดีดค้างแล้ว <laughs> ดีดค้างก็ดี
ว่าขึ้นมาเบิ่งกับบ่แม่นของน้อยๆแต่เตี้ยที่ตามเหลือมัน เขาก็บอกว่าพ่อแล้วพ่อแล้วมันก็บ่พ่อ
ได้ยังมักเขาว่าไปเนี่ย
เฮ้ยเขาก็บ่ย่อมคือกันก็เอา บักย่องก็ย่องจังไว้ทิพย์ เอามันตายเลยมันตายเลยอยู่หั่น
<laughs> เอาเลยเอาเลยได้นั่นสะใจจริง
มานั่น
มาแล้วเพิ่น กำ ใส่หลายก็ไม่หลายแล้ว
อะไรก็เมื่อไรแล้ว
<laughs> โอ้โซกำนะแต่
เป็นไงวะที่นี่ เจอวะ
คือมันบ้าย่อครับ
เจอบ่ที่คนดับมา <laughs> ดับอีบ่ที่
ลองยกเราเฮ็ด
ฮะ
ยกเรา
เราบ่ร้องน่ะเรารู้ว่าบ่ขึ้นอยู่แล้ว
ให้มันยกบ่ได้เฮาก็เมื่อบ้านเบิด
ถึงแล้ว รถหกล้อมันจักนั่นเนี่ยมีตาม
ให้เสียบให้มันโทษตาม
เขา14ตันมันก็ สองตู้เดี๋ยวก่อน
ฮะ
สองตู้เดี๋ยว
บ่ได้ดอก
ไม้ฟังพี่เห็นบ่ใครมีแต่อ้วน
เอานี่นะ
แต่มันมีมันก็ได้แหล้วแต่มันบ่มีจริง
โอ้ มันสองตู้
สองตู้ก็หลายแล้ว
ไปรถมาโยกเบิ่งดู
ก็ได้ อย่าโชว์หัวนมกันหลาย
ไม่ลงหรอคิดว่าลงหรอ
เอาไปใส่ถอดรถ
โอ้ยลงแล้ว บ่เบิ่งจังซี่เนี่ยโอ้ยบ่เบิ่งว่าทิพย์แล้วก่อน
บ่
เสียบหลายหามันยกขึ้น
เด้งไหม
ลงแล้วเพิ่นเขาเจ้าให้เพิ่นโชว์กันก่อน
เอาพี่
สู้หนาสู้หนาไม่เปื่อย
มายกเบิ่งดูยกขึ้นมา แล้วเสียบบอกหลายถอมันเมื่อย
นี่ครับ
<laughs>
คนดับครับผมเนี่ยคนดับหน้าตาครับ เปิดมา
ซูมเลยวะ
หัว
โอ้โชว์กล้ามกันวะ
ยกมายกมายก
ยกโชว์ยกโชว์อยากหน่อย
มายกเบิ่งดูมันขึ้นมาว้าวแน่ที่เราอ้วนหน้าตาของคนเสือๆว่าสิ
<laughs>
บ่ขึ้นคือเก่า
โอ้ยบอกไม่ยกคุยเหลืออยู่
เกิน เดี๋ยวเรายกเรายันเท่าแก่ได้ใช่ไหม
ลุงกินมันเอ้ย มันบริยาตจังหน่อยลุงกินมันบ่
ครับ
เขาพร้อมเขาเฮ็ดกินเขาพร้อมเกี่ยว
ตก ลงทุนเรามักใส่หลาย
โอ้แต่เป็นพี่บิวนี่แห้งมากเลยนี่
มัน10 ล้อเนาะมันก็นั่นแหละ
เขายกได้เขาเฮ็ดเปลี่ยนเนาะ
เอาแห้งมากเลยหลายๆนี่
ไม่บอกไม่ยกคือยืนหัวเราะเสืออยู่วะ
ติดล้มแล้วมั้ง ดูนะกล้าม
ยกลงยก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 
<laughs> โชว์กล้ามมึงเนี่ยเถอะ
ก็ยัง
ทำนี้แค่นี้พอแล้วพอแล้วขึ้นอยู่ดอก เป็นนาบ่ นาพอแล้วนะเอาทับหลังไว้นะ
ตู้หลังมันสิหลายโพดเอาจะเครื่องตู้พอ
ข้างหลังพอ
เอาหน้าไว้หลายมันยังยกมวน <laughs> แน่นอน <laughs> ยกมวนถึกใจอ้วนแล้ว ลงตันกว่าปะ
ได้อยู่มั้ง
หลายปะของมันยแดง
นั่นเนี่ย
อันนี้น้อยเดียวรถมันมีนั่นอยู่แล้ว
หลายอยู่ หลายหลายอยู่
ได้แล้วครับโอ้หลายอยู่
อายุตันกว่ามั้ง
700-800 โลแล้วนะนั่น เอาทีมได้ไหมนะโอ้เกือบ เอาขึ้นมาเทไหมพญาแดง
เดี๋ยวมาที่ไหม
<laughs>
เอาขึ้นมาแท้ไหม
ขึ้นมาเทไหม
เอาขึ้นมาแท้ไหม เอาบ้าย่ออะไรขึ้นมาแท้ไหม
เมื่อตอนที่ว่าผมเทกันพอดีแล้วจะได้รถเล็กเทไปต่อกัน
เอาบ้าย่อรถเล็กก็ได้ คนดับกับบ้าย่อเหมือนกัน
มันผมก็คิดไว้พอดีแล้ว
ทายออกครับ
เดี๋ยวจะโม่
ทายออกก็เกือบตันอยู่หรอก
ไปก่อน
นี่คันนี้
แล้วมันเอาได้ ต้องมีเจ้า ที่ตรงนั้นห้องของโอ้ตอนนี้ยังบ่ถึง
ฮะ
ตอนนี้ยังบ่ถึงพิจารณาจะฟ้องกันเนาะ
<laughs>
ไปสอนรถไหม
เขินเราเขินอยู่ ถอยมาเลยลูกพี่ถอยมาเลย
เขียนส่งร้อยไร่ไปแล้วมื้อนี้
ฮะ
เขียนส่งร้อยไร่ไปเลย
ผู้ใด
เล่านี่เดียว
เจ้าเด้
แบกทั้งเสียบบอก <laughs> สองกระทงเฮ้ย
กินเต็มมาเลยเนาะ จะเด็กไรแล้ว
เอ้ยได้เกือบ40ไร่ไปได้เสียบบอก
เกือบ40บ่
เนาะรถจานแดงรถเป่าๆ เต็มเลย ครับบ่บัดนี้กินเต็มบ่ ใส่หน้าใส่หลังอยู่ มาที่สิบอกพวกรถว่า
เมื่อยบ่กูติ
สู้ขาสู้
<laughs>
มึงมาง้อกูดับเลยดับเลยอยู่บักหัวอีพีก่อน เอามันตายเลยเอามันตายเลยอยู่
ในหัวโออะ
เออ สุดท้ายพ่อใหญ่นี่มาบ่ยกคนเลย
มันตายเลยคนดับดีมันเนี่ย
เออ
<laughs>